นกอุษณีย์อาการน่าเป็นห่วงหลังโดนฟ้อง ปิดฉากไปแล้วสำหรับมหากาพย์โลกใบที่สองอันลือลั่นระหว่างจั๊กจั่นอคัมย์สิริและว่าที่เจ้าบ่าวเค วัฒนาซึ่งเกิดจากการปั้นเรื่องของอาบีอดีตผู้จัดการแม้ดราม่าทั้งหลายจะจบคลี่คลายไปแล้ว แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นคือเรื่องการฟ้องร้อง ซึ่งก็ได้มีข่าวออกมาแล้วว่าจั๊กจั่นและเคเตรียมฟ้อง อาบีและเพื่อนสนิทนกอุษณีย์เพราะจริงๆแล้วหน้าที่ของเพื่อนสามารถรักหวังดีและห่วงใยกันได้ถ้าเห็นอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควร ก็น่าจะเตือนกันหลังบ้านไม่ใช่มาทำอะไรผ่านสื่อโซเชียลแบบนี้ เข้าใจแหละว่านกเอง ก็คงเป็นหนึ่งในคนที่ถูกอาบีปั่นหัวกับเรื่องที่มโนขึ้นมา แล้วก็สะกดจิตตัวเองให้เชื่อว่านั่นคือเรื่องจริง แต่นกก็พลาดซ้ำอย่างที่ไม่น่าให้อภัย เมื่อได้รับโอกาสให้แสดงความสำนึกผิดอย่างจริงใจ ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ทว่าเจ้าตัวกลับขยี้โอกาสนั้นจนยับเยิน ไม่มีใครยอมรับได้แน่นอนกับ reaction ที่นกแสดงออกต่อนักแสดงรุ่นพี่อย่างหนิงปณิตา ที่รับหน้าที่พิธีกรในวันนั้นการที่นกตัดสินใจมาออกรายการ นั่นหมายความว่าเธอต้องพร้อมที่จะตอบทุกคำถามที่สังคมคาใจ และพร้อมที่จะสำนึกทุกความผิดที่ตัวเองกระทำ รวมถึงแสดงความเสียใจกับทุกบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบในเรื่องดังกล่าวด้วยความจริงใจ แต่เปล่าเลยนกเลือกที่จะเอ่ยคำขอโทษเฉพาะกับจั๊กจั่นแต่กลับไม่ใยดีที่จะเอ่ยคำนั้นกับเค และครอบครัวที่ถือว่าได้รับความเสียหายกับเรื่องนี้ไม่น้อยไปกว่ากัน แม้ว่าหนิง จะพยายามเปิดโอกาสให้พูดพร้อมกับโยนคำถามให้เจ้าตัวชี้แจงและอธิบายแล้ว แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการถูกเมินหน้า เพิกเฉยและไม่ตอบคำถามใดๆของนักแสดงรุ่นพี่อีกเลย ก็สมควรแล้วกับการที่เคจะลุกขึ้นมาเรียกร้องความยุติธรรมและปกป้องชื่อเสียงของตัวเองและครอบครัว ด้วยการยื่นเรื่องฟ้องร้องนกด้วยจำนวนเงินไม่ต่ำกว่าแปดหลักเช่นเดียวกันด้วยเหตุที่ว่านก มีโอกาสที่จะขอโทษแล้วแต่เลือกที่จะไม่ทำแถมยังโต้ตอบด้วยถ้อยคำแกมประชด บางทีคนที่อาการน่าเป็นห่วงที่สุดของเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่คนต้นเรื่องอย่างอาบีแต่เป็นนกอุษณีย์ อดีตเพื่อนรักของจั๊กจั่นที่ทำตัวเองกลางรายการทีวีนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลสยามนิวส์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ